สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็ยังอยู่วัดนาเพิ่นเนาะค่ะ หลังจากที่เอาตัวเลขนำอาจารย์ที่เพิ่นเล่าพฤติกรรมน้องแมว เป็นตัวเลขของน้องแมวแล้ววันนี้ก็ไปฟังคำฝันจากปู่บวชใหม่ค่ะ ค่ะกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ด้วยค่ะ ปู่บวชใหม่งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันได้50ตรงๆเด้อค่ะ งวดนี้ก็เพิ่นก็ฝันได้มาแล้วล่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นฝันเพิ่มเติมแบบใดก็ไปฟังจากปากปู่ไปกราบนมัสการปู่นำกันค่ะ
บ่ทันแล้วเขาก็ตี
โอ้พอดี 10 นาทีเนาะค่ะปู
เอาขอเวลา ปูจัก10 นาทีแล้วจ้ะเด้อ
เออ
กราบนมัสการ
เจริญพร
กราบ
กราบนมัสการคร
ค่ะ
นมัสการค่ะ
เจริญพัรเริ่มพรต้น
บ บอกแห้งได้อปู
ก็นั่นแหละมันแต่เอาเลขให้ไปก็ฝันมาฝันมาเสียงเลขตัวนั่นแล้วก็ฝันกับคือเสียงเลขตัวนั้นบ่ฝันบัดนี้มาได้เลขที่ว่าอาจารย์ตรงเพิ่นมาเฮ็ดบัดนี้เพิ่นเขียนมาไว้ให้มาเสียงเลขตัวนั้น แต่ว่าบ่ฝันเสียงเลขตัวเก้า
เสียงเด็ก
974บ่ปู่
974 บัดนี้บ่นั่นมาฝันว่าพระครู่เฮานี่
ค่ะ จ้า
ตายคือคนมาเต็มศาลานี่ล่ะ
ค่ะ
จ้า
ก็เลยว่าอายุเพิ่นเท่าใดก็เลยตายก็บ่มันคือตายเพิ่นเว้ากับผมอยู่สิเฮ็ดจังไดปู่พอออกเพิ่นคือมาหลายแท้พระครู่เพิ่นนั่งอยู่เทิงผมนั่งอยู่ข้างใต้
จ้า ค่ะ
เพิ่นก็ถามผมเฮ็ดจังไดล่ะปู่อันพวกแม่ออกคือมาหลายแท้ว่าซั่น
นิมนต์เว้าดังๆเนี่ยเจ้าค่ะ
กระดังเท่านี้นะ ก็เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดตัวพระครู่แม่ออกเพิ่นก็มาแล้วผมก็เลยวางสิ
จ้า
บัดนี้ก็เสียงเลขตัวนี้แล้วก็เลยถามอายุเพิ่นเพิ่นก็ว่าอายุได้51 ปี
อืม
อายุพระครู่
โอ
ค่ะ
้
นี่แหละแต่
เสียงเลข974บ่ค่ะ
ครับตัวนั้นผมว่าบ่นั่นดอกผมก็เลย
974นี่ปูบ่มั่นใจแม่นบ่จ้ะ
มันใจซี่อยู่แต่ว่าซุ่มทั้งหน้านี่
อืม
มั่นใจสิปูมั่นใจสิ
มีมักตัวเดียว
ครับมัน
เลขสี่
โอ้มีมัก
ก็ม้วนนี่คันมันบอกเพื่อนมามันขึ้นรุ่นมากก็มาฝันว่าเขาพาไปขางัวว่าซั่นบ่หมูคือเขาด้วยบัด
เอ้า
อืม
เขาไปเอางัว
ค่ะ
บ่ได้งัวเพิ่นผูกไว้เอาเชือกเกี่ยวไว้ซื่อผมเลยว่าจับไว้ดีๆนะฮะมันลุกขึ้นมันสิแล่นหนีดิบัดนี้งัวก็ลุกพอดีแล่นไปซุ่มนั่นดึงอยู่หั่นเพิ่นล้มผมก็ย่านเชือกหลุดผมเลยไปกำส่วนนึงไว้งัวนอนลงมีผู้นึงมาเอาค้อนตีหัวตีปูพวกกันหัวมุนเบิดผมเลยว่าห้อยอย่าไปตีนคักหลายมันพ่อแล้วล่ะปานนั้นอยู่แล้วว่าสิ
เอา
โอ้อยู่แล้ว
มันอยู่แล้ววันนี้เขามีดไปแทงกับข้อ ไปแท่งว่ามีแนวตรงเลียดโอ้ยมันก็สิเฮียสิเบิดละทั้งผู้คนถ่าเอาสิได้กินใส่ผมมาสิ
ค่ะ
ผมเลยเอามือไปตรงไว้
ค่ะ
ตรงเลียดเลียดก็ไหลออกมาเป็นแผ่น
เลือดเต็มมือเลยบ่
เต็มมันเป็นแผ่นคือจังมันนั่นบ่มันเลียดเป็นน้ำนั่นนี่แต่มันเป็นแผ่นเป็นเลียดละแต่มันเป็นแผ่นเอามือหอบไปจังสิมันได้ เป็นแผ่นคือเลียดตกขังในจังซี่นะ
โอ้ยมันแข็งมันอยู่เหรอตัวปูนี่
เป็นแผ่นเป็นแผ่น เป็นแข็งแข็งสิ
มันแข็งคักเลยตัวนั้น
แข็งแล้วมันอยู่
ปูหอบไปเลยติค่ะ
ผมก็เลยเอาขายกขึ้นห้องมือไว้จังซี่มันอันนี้เลียดไหลออกจากข้องัว
ค่ะ
บัดนี้ก็เพิ่นก็เลยปั่นสิ้นให้นั่นเด้อของ เจ้าว่าซั่นหัวมันคือได้หลายแท้ ได้หลายก็เอารถนั่นละของเจ้าว่าซั่นเต็มตา
อืม
สิ้นเพิ่นเอาปั่นให้
โอ้เต็มตา
สิ้นเต็ม บัดนี้ที่เพิ่นว่าตีหัวนี่ย่านมันมี5 กับ 6นี่แหละ
ค่ะ
โอ้ยัน
มันเป็นหน้าทางก็เอาไว้อีกแน่5 กับ 6แต่ว่าซุ่ม42ที่นั่นนี่คือว่าอยู่แล้วล่ะ
4241นี่อยู่แล้วล่ะตีปู
อยู่
4214
บัดนี้เพิ่มเติมคือตัวใดก็จ้าปู
5 6นี่แหละ
56
เพิ่มเติมมามี56ครับพี่น้อง
56กับยังก็ปูเว้าแต่ก่อนอายุไผก็ค่ะ
อายุ
อายุของพ่อกู้
อ๋อ
51 ปี
ครับ51
ฝันว่าเพิ่นตายตายก็คือมานั่งเว้ากันอยู่
56 กับ 51
ครับ
ฝันว่าเพิ่นตายไม่ออกมาเต็มเบิดนั่นนั่นลงขั้ว
อายุพระครูเพิ่น51ปีที่ปู
51 ปีพศ เลย30พศ
13
13 51 ปีก็มีนี่ล่ะที่เป็นแนวทางให้แต่ว่าเรียกซุ่มนั่นก็อยู่แล้วล่ะซุ่มก่อนว่าบ่ไปแนวหลัง
อยู่แล้วล่ะที่ปู42นี่โอ้ยอยู่แล้วเด้อพี่น้อง
อยู่ต้นแล้ว
ตัวที่ว่าขางัวเขาเข้าไปขาเพิ่นตีมันตีข้าโคตรเป็นหัวมุนเบิด
ตีไว้แล้ว
ตีปูปู
ตีกันหัวมุนเบิดอันผมเลยว่ามันพอแล้วปานนั้นตีกันคักแล้วหัวมันอยู่เบิด
ค่ะ
ตีหัวเอาค้อนตีหัวจนอยู่เข้ากัน
อืม
ก็เลยว่าหาหกนี่แหละคือตีหัวหัวหาหัวหกเนาะ
อันนี้คือเพิ่มเนาะปู
แท่งเอานั่นสิ้นเพิ่นกระปันให้อยู่
ตีจนอยู่
ตีกันหัวอยู่หัวนั่นจนอยู่
อยู่แล้ว
จนได้แท่งจนมันตายน่ะหัวตาย
ค่ะ
เนื้องัวเพิ่นกับแบ่งใส่เต็มตาเนาะค่ะ
ก็แบ่งให้ได้เต็มตา
เลือดกะหอบเอา
เลือดกับได้หอบออก
ฝันดีตัวนี่ปูนี่
ฟันดีจ้า
อืมหอบเอาเป็นแผ่นเป็นแผ่น
ปูฝันดีเลยว่าแสดงว่าเลขเล่านี่อยู่แล้วนี่เลข
แต่ว่าขึ้นว่าอยู่
ชุดก่อนนี่
ปูมั่นใจ อันชุดก่อนแมันบ่จ้า 41 42
ครับมันใจ ที่สองที่หนึ่ง มันวิ่งก็วิ่งสี่กับสอง
42 ค่ะ
วิ่ง4กับ 2
สี่นี่ป้าไ่ได้ดอกผม คิดว่าอยู่สี่
อืม
สีนี่ปลาบ่ได้ปูว่าเนาะค่ะ
ค่ะ อยู่สั่งมั่งเนาะปู
ครับมันใจว่าสี่
งวดก้อนฝันเกี่ยวกับหมูเนาะค่ะ
อันนี้กันซื้อสี่มีผู้เล่นวิ่งก็วิ่งหกอันนี้ อัน
ล่างบ่ปู ว่าจังได
หกนี่ย่านล่างอยู่เพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นเฮ็ดอยู่เทิงเฮ็ดอยู่พื้นดิน
อ๋อ
หกล่าง
งวดก่อนวิ่ง4วิ่ง2วันนี้วิ่ง6เพิ่มเติมก็วิ่ง6มันบ่ปู
วิ่ง
ครับ
วิ่งหกล่าง
วิ่งหกล่างเนาะปู
วิ่ง
เพราะว่าเฮ็ดอยู่ข้างล่างบ่ได้เฮ็ดอยู่บนว่าสั่นปูแล้วว่า
กันผู้ที่วิ่งก็วิ่งหกนะ
วิ่งหกล่าง
หกล่าง นี่ก็เป็นแนวทางที่ฝันทุกนั้นบ่นั่นเราอยู่แล้วล่ะคือว่าเลขทุกงวด
ครับ
ค่ะ
ก่อนชุดก่อนก่อน
56 อาจจะเป็นล่างก็ได้42อาจจะเป็นบน
ครับมันเป็นไปได้เนาะ
เอา
ครับ
เป็นไปได้
เอาปูมันบนนี่ปูมันใจซี่มักซี่หลาย
ครับ
เอาล่าง
แต่พี่น้องครับอย่าลืมเด้อ ซื้อบนซื้อล่างเอาไว้หมดแหละครับ
ค่ะ
เอาไว้แน่นละ
ว่างไว้นี่ให้หมู่เพิ่นเห็นนำแน่
เพราะว่าของพ่อคู่นี่ย่านอยู่บนเพราะว่าเพิ่นนั่งอยู่สูงกว่าผม
ว่างทางนี้เออโอ้ยสวย
ของพ่อสู้คู่นี่หาหนึ่งนี่คันมันเป็นก็จะเป็นบนหั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นนั่งอยู่สูง
ครับ
คันมันสิออกก็อยู่เพิ่นนี่นี่ได้ฝันว่าเพิ่นตาย
ค่ะ
แต่ว่าฝันว่าเขาไปเอางัวนี่ไม่ว่ามันหากับหกนี่ละบนนี้จากตัวนี้ดอก
จนได้หอบเอาเลือดเนาะปู
ได้หอบ
เอางวดก้อนนี่เข้า50กับบ่แม่นปูฝันเห็นเลือดคือกันดีเนาะจ้ะ
ฝันว่าเพิ่นพาขึ้นไปนี้อัน50
ค่ะ
พาขึ้นไปเบื้องหน้าพญาคุณที่ผมบอกสู่ฟัง
จ้ะ
ย่างไปไปเห็นรถเก่าๆเพิ่นว่านี่แหละรถที่ซื้อไว้ แต่ว่ามันเบือนขึ้นสูง เพิ่นขึ้นสูงผมว่าจังซี่
อืม
ปูเลยว่ามันขึ้นบนแล้วที่ปู
ครับ เรียกขึ้นบน เลยว่าเอา50ผมว่าจังซี่ที่แรกผมบอกว่า40 เอา50ไว้น้ำแน่เลยว่าจังซี่มันขึ้นถึง
ครับ ครับ ก็เลยเป็น50นี่หลี
ครับ
วันนี้มี42 41 54วิ่ง4วิ่ง2อันนี้ปู่ก็เลยมาฝันเพิ่มเติมอีก มี56กับเลขอายุพระอาจารย์เจ้าวาด51มันเป็นยุคข้างล่างคล้ายๆจะเป็นล่างมันบ่ปู
อัน56นี่จะเป็นล่างได้แต่ว่า41นี่ผมย่านเป็นทั้งบนเพราะว่าเพิ่นนั่งอยู่สูงกว่าผม
ครับ
ค่ะ
ครับเป็นนั้นว่าฝันสองรอบรอบแรกได้บนรอบสองได้ล่างเนาะปูเนาะ
เพิ่นนั่งอยู่ล่าง ครับครับ
เว่ากันง่ายๆให้เข้าใจนะครับ นะครับ
มือขึ้นว่านเนี่ยฝันว่าเขาฟาขางัวแต่ว่าขึ้นก้อนไปพุ่นก้อนไปมันฝันว่าพระกู้ตาย
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนบ่ฝันยังเสียงเลขหรือมีจริงๆเสียงเลขแมวนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ที่แมวออกมา
อืม
เสียง60บ่ฝันบ่ยัง
บ่ซุน
บ่สู้ซื่อๆอยู่
ค่ะ ปูก็มั่นใจนี่ละเนาะเลขฝันปูนี่เนาะค่ะ
ครับแต่ว่ามันใจนี่
ซีนี่อยู่สั่งมั่งแล้วเนาะปูเนาะซีนี่
คือว่าจี้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางไม่หากับหกกันวิ่งก็วิ่งหกนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่มเติมกันไปนะครับสำหรับเลขบนซีละเด้อพี่น้อง
วิ่งหก
เลขล่างก็คือ56 51นั่นละ แล้วก็วิ่ง6บนวิ่ง4วิ่ง2ตามที่โซ่ให้เห็นนั่นแหละครับพี่น้องครับ นะครับ
ก็สิได้ขอบคุณพระอาจารย์เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่น
ครับ ก็ได้เวลาสันภัตตาหารเพลพอดีนะครับ
ลั่นละครั้งแล้ว
ครับรันละข้างแล้ว
เสียงระฆังก็ดังแล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอ
ครับครับ
ขอบคุณหลวงตาหลายๆเด้อจ้ะ
หลวงปู่หลวงตาเพิ่นก็สิไปสันแล้วเนาะ
เจริญพรให้โชค
ขอบพระคุณ
ครับ
ให้มันสุขสุขคนให้ได้
ครับขอบพระคุณหลายๆเด้อหลวงตาเอ้ยสำหรับ
ขอบพระคุณค่
เขา
แนวทางค
ะ
ได้นั่นมาเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าบ้านเฮาล่ะ
รับ
ค่ะ
อยู่ดอกเลขงวดนี้เขาอยู่คิดว่าในนี่ล่ะ
ครับ
โอ้
ค่ะ
เขาอยู่ดอกเลขงวดนี้
ปูมั่นใจเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะอ่ะกราบนมัสการค่
สาธุสาธุขอให้
กราบนมัสการคร
ะปู่
สาธ
เจริญพ
กราบ
ุ
ร
ับ
กราบนมัสการคร
นมัสการจ้า
เจริญพร
นมัสการค่ะ
ับ
ครับ
อันนี้มุ่นต์ปูไปสันภัตตาหารเพี้ยนแล้วครับอันนี้ครับ
ครับนิมนต์รถปูผม
ค่ะ
นิมนต์เด้อครับ
พวกผมจะเอาอยู่เลข
ม้วนครับม้วน
นิมนต์ปูจ้ะ
อยู่นี่ละบาดนี้
ม้วนปู
เอาบาดนี้เพิ่มเติมเด้อครับพี่น้องปูเพิ่นไปสันภัตตาหารเพี้ยนแล้วตัวเลขให้พี่น้องเขียนเอาจดเอาเด้อครับนะครับ ว่างไว้ให้เห็นแล้วนะครับ ว่างไว้เห็นชัดๆแล้วเอา
ปู่บวชใหม่นะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันได้50กับ
50 40
ค่ะปรากฏว่าเขาตรงๆเนาะ
เข้าตรงๆ50นะครับ งวดนี้สิเป็นยังได้นั่นขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเน้นตัวนักตัวร่องกับสุดแท้แต่พี่น้องจะเอาเด้อครับนั่น ตามนั่นแหละครับนะครับ
ค่ะ
ครับ เอาให้พี่น้องโชคดีกันสุขผู้สุขคนเด้อ ให้ได้รับข้าวดีกันนะครับให้มีโชคมีลาภให้มีเงินมีทองใส่หลายๆนะครับ
ปราศจากโรคโควิดเด้อพี่น้องเด้อไปใส่มาใส่กะดูแลรักษาสุขภาพนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ับให้พี่น้องโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับ
ะ โชคดีค่ะ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทุกช่องเลยเด้อครับโชคดีครับสวัสดีคร
เบิ่งตัวเลขครับผมเอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ